ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน รายการกระจ่างธรรมกระจ่างใจโดยธรรมสถานสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ก็จะได้กล่าวถึง เรื่อง ของท่านพระสีติมหาสาวกรูปหนึ่ง ซึ่งปรากฏอยู่เป็นบรรดาเป็นหนึ่งในบรรดาทั้ง 80 องค์ สำหรับ รอบนี้ก็จะถึงวาระของท่านพระโมฆราช ท่านพระโมฆราชเถระนี่ก็ถ้าถามว่า คนรู้จักกันไหม ก็สามารถที่จะบอกได้ว่า ถ้าจะเป็นคนที่รู้จักชื่อท่านพระโมฆราชก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่เคยศึกษา หลักสูตรนักธรรม ชั้นโท นักธรรมชั้นตรีก็ถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเองอ่านเฉพาะแต่ในหลักสูตรแล้วก็ยังจะไม่คุ้น ชื่อของท่านพระโมฆราช แต่พอขึ้นมาในระดับนักธรรมชั้นโทแล้วก็จำเป็นต้องรู้แหละนะเพราะว่าก็เป็น พระเถระรูปหนึ่งที่ ปรากฏอยู่ใน มานพ16 คนนะ พูดถึงมานพ16 คนนี่ท่านที่เคยเรียนแล้วก็จะอ๋อขึ้นมาทันทีนะว่า ใน ส่วนของพระอนุรุทธะ พระอนุพุทธสาวกนะ ที่อยู่ในส่วนของ นักธรรมชั้นโท ก็จะต้องเรียน เรื่องนี้ เรียนอย่างเดียวไม่พอต้องท่องด้วยนะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ก็จะมีปัญหาที่ออกมาแล้วก็ จะต้องถามเรื่องปัญหาของมานพ16 ท่านเนี้ย ว่า ปัญหาของมารอชิตมานพซึ่งเป็นหัวหน้านั้นถามว่าอย่างไร ไปจนกระทั่งถึงท่านโมฆราชเนี่ยซึ่งเป็นท่านสุดท้ายเนี่ย ท่านถามว่าอย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าตอบว่าอย่างไร <laughs> ก็ต้องอาศัยความจำต้องท่องเอา คือท่านพระโมฆราชเนี่ยก็เป็นผู้ที่เกิดในตระกูลของพราหมณ์ในเมืองสาวัตถี ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านพราหมณ์ภาวรีพราหมณ์ภาวรีนี่ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นที่ปรึกษาของพระเจ้าปเสนทิโกศลในเมืองสาวัตถีพออายุมากขึ้นก็ ลาออกนะมาบวชเป็นชฎิลนี่แหละนะแต่ว่า ใครๆเขาก็ไม่เรียกท่านว่าเป็นชฎิลนะเรียกว่าเป็นพราหมณ์เหมือนเดิมมาบวชเป็นชฎิล แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะศิษย์เอกก็มี16คนมีอชิตามานพเป็นหัวหน้า สำหรับ16ท่านนี้ ท่านพระโมคคัลลาชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดกว่าเขา มีความรอบรู้มากกว่าเขา ทีนี้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้แล้วประกาศพระสัทธรรมให้เป็นไป มีลูกศิษย์ลูกหาเกิดขึ้นมากมายนะ พราหมณ์ที่เป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ ในที่ต่างๆเนี่ยก็ต่างยอมรับนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นพระศาสดา ตัวพราหมณ์ภวรีเองก็เป็นผู้ที่มี อธิการ คำว่าอธิการคือมีบุญอันยิ่งที่เคยได้บำเพ็ญสะสมมาแล้วในพระพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆ ก็ถูกกุศลกรรม คือ บารมีที่ตนได้ สะสมเอาไว้นั้นตักเตือนเข้าก็ ถึงเวลาหนึ่งก็ปรึกษากับลูกศิษย์ว่าเราควรจะไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าดีไหม จะได้ทูลถามปัญหา ที่เราสงสัยซึ่ง ไม่เคยมีใครได้แก้มาได้มาก่อนแก้ได้มาก่อน เพราะหลายคนที่เป็นลูกศิษย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ตัวท่านเองเนี่ยเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ ไม่ควรที่จะเป็นฝ่ายเข้าไปหา พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็คือท่านพระสมณโคดมก็ควรจะต้องให้ท่านพระสมณโคดมเนี่ยเข้ามาหา ตัวท่านพราหมณ์ภวรีก็บอกว่าพราหมณ์ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เขา มีคุณวุฒิวัยวุฒิมีผู้เคารพนับถือมาก ต่างก็ ยอมรับนับถือพระผู้มีพระภาคเจ้านะบางท่านก็ ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ตกลงว่าจะไปแต่ยังไงก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่ายังไงก็ส่งลูกศิษย์ไปก่อนดีกว่าพราหมณ์ภวรีก็ผูกปัญหาขึ้นมา16ข้อ แล้วก็ให้ลูกศิษย์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย จำปัญหาทั้ง16ข้อนั้น เฉพาะตนแล้วก็ไปเข้าเฝ้าถาม ก็ได้ไปเจอได้ไปพบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปาสนเจดีย์ อชิตามานพก็ เริ่มต้นถามคำถามที่อาจารย์ผูกมาให้ ก่อน ความจริงนะโมคคราชมานพนี่ก็อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นว่า เขาเป็นคนที่มีปัญญา มากกว่ามานพท่านอื่นๆลูกศิษย์คนอื่นในบรรดา16คนเนี่ยลูกศิษย์เอก16คนเนี่ยโมคคราชเนี่ยฉลาดกว่าเขา แต่ก็เกรงใจว่าอชิตามานพเนี่ยอาจารย์ตั้งให้เป็นหัวหน้า ก็เอาละเดี๋ยวจะรออชิตามานพถามปัญหาซะก่อน ตัวเองก็จะเป็นคนที่สองพอถึงเวลาเข้า <laughs> ปรากฏว่าพออชิตามานพถามแล้ว โมคคราชมานพจะถามพระพุทธเจ้าบอกเอารอก่อนนะให้คนอื่นก็ถามซะก่อนแกก็รออยู่จนกระทั่งถึงคนที่8กะว่าคนที่9เนี่ยคิวเราแล้วจะถามพระพุทธเจ้าก็ทรงยับยั้งเอาไว้บอกโมคคราชเดี๋ยวให้คนอื่นเขาถามก่อนจนกระทั่งว่าเป็นคนสุดท้ายเกือบสุดท้ายนะ ถามปัญหา โดยสรุปก็คือจะทำอย่างไรดีพิจารณาทำอย่างไรมัจจุราชจึงจะมองไม่เห็น พระผู้มีพระเจ้าก็ทรงตอบว่าก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา มีสติอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นผู้ที่มัจจุราชมองไม่เห็นตัวนี้โดยสรุป ปรากฏว่าพอพระผู้มีพระเจ้าทรงแก้ปัญหาทั้ง16ข้อนี้ ทั้ง16ท่านก็ได้บรรลุ พระอรหันต์ทั้งหมดยกเว้น อยู่ท่านหนึ่งคือปิงคียมานพคือปิงคียมานพเนี่ยนอกจากจะเป็นลูกศิษย์แล้วเป็นหลานด้วย ไอ้ตอนฟังคำถามที่พระผู้ที่ เพื่อนของตัวเองถามพระผู้มีพระเจ้าตอบแล้วก็ไม่ได้ส่งใจไปโดยเทศนานุสาเรนะโดยทำนองพระธรรมเทศนา เพราะนึกอยู่ในใจโอ้โหอาจารย์ ลุงไม่มาด้วย ถ้าลุงมาด้วยเนี่ยโหลุงจะได้ความรู้ความเข้าใจ นะจากการที่พระผู้มีพระเจ้าได้ทรงพยากรณ์วิสัชนาปัญหาทั้งหลายทั้งปวง หมดแต่นึกเสียดายแทนลุงใจมันก็เลยไป ไม่ตลอดพระธรรมเทศนาคนอื่นก็เป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วตัว ปิงคียมานพนี่มัวแต่นึกถึงลุงนะบวชเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เลย กลับไปเยี่ยมลุงไปบอกไปแก้ปัญหานะว่าพระผู้มีพระเจ้าทรง อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างตัวท่านพราหมณ์ภาวรีก็บรรลุ ความเป็นพระยบุคคลชั้นพระโสดาบัน แล้วก็ท่านพระโมคคัลลาชเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีอัธยาศัย ในการครองจีวรเศร้าหมอง เพราะฉะนั้น ผู้ที่ จะมีความเลื่อมใสในพระเถระ พระภิกษุที่ครองจีวรเศร้าหมองเนี่ยใครก็ไม่เกิน ท่านพระโมคคัลลาชจนกระทั่งว่าพระผู้มีพระเจ้าเนี่ยทรงยกท่านพระโมคคัลลาชไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะ ของผู้ครองจีวรเศร้าหมอง คือคนจะเลื่อมใส ใน บุคคลคนใดคนหนึ่ง โดยสรุปในที่นี้ก็กล่าวถึงพระเนี่ย รวมไปถึงกระทั่งอัธยาศัยของคนทั่วไปที่ว่าเห็น หรือมีความชอบใจ ในความเด่นทางด้านใดพระผู้มีพระเจ้าก็ทรงแยกออกเป็น4ประเภทหนึ่งก็คือรูขับปมาณิกา คนเห็น พระ หรือครูบาอาจารย์ของตนเนี่ยใช้จีวรแบบเศร้าหมองปอนปอน ภาษาทั่วไปเขาก็เรียกว่าปอนปอน ก็จะเกิดความเลื่อมใสท่านผู้นี้แหม มีความมักน้อยสันโดษนะเกิดความเลื่อมใส รูปัปปมาณิการูปร่างดี คนก็จะเกิดความเลื่อมใสรูปปัปปมาณิกานี่ก็จะเป็นประเภทของบุคคลผู้จะเกิดความเลื่อมใส ในครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่มีรูปร่างลักษณะดี พูดง่ายๆถ้าภาษาทั่วไปก็เรียกว่าหล่อรูปงามนะก็จะเกิดความเลื่อมใส โคสัปปมาณิกาได้ยินเสียง เสียงดีเสียงกังวานมีความไพเราะ ก็จะเกิดความเลื่อมใส ส่วนอันสุดท้าย ผู้ที่จะเกิดความเลื่อมใสในท่านผู้ใดผู้หนึ่งต้องได้ฟังการแสดงธรรมจากผู้นั้นเสียก่อนเรียกว่าธรรมปมาณิกา เรียกว่าธรรมปมาณิกาเรียกว่าปมาณิกาสี มีรูขับปมาณิกานะผู้ที่มีความเลื่อมใสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่ทรงจีวรเศร้าหมองปอนปอน ขาดขาดผูผูปะปะเห็นแล้วก็แหมท่านมีความสันโดษมักน้อย สอง รูปปมาณิกาผู้ที่มีความนับถือเลื่อมใสจะเกิดความนับถือเลื่อมใส ในท่านผู้ใดผู้หนึ่งก็ต้องเห็นแล้วว่าหน้าตารูปร่างลักษณะ ดีเหลือเกิน ก็เกิดความเลื่อมใสในรูปปมาณิกาแล้วก็โคสัปปมาณิกาต้องฟังเสียงซะก่อน รูปร่างหน้าตาไม่ถือเป็นประมาณจะทรงจีวรอย่างไรใช้เสื้อผ้าอย่างไรไม่เป็นประมาณ เสียงต้องดี <coughs> เสียงต้องดีแล้วก็อันสุดท้าย สามข้อข้างต้นนั้นไม่เป็นประมาณเลยต้องดูก่อนว่า มีความลึกซึ้ง มีความลึกซึ้งในธรรมะ มากน้อยขนาดไหนสามารถที่จะอธิบายเรื่องที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่ายได้มากแค่ไหน ทรงภูมิมากแค่ไหนนะสี่ประการนี้ สี่ประการนี้แหละเป็นประมาณ นะส่วนท่านพระโมคคัลลาชนี่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยกไว้ว่า เป็นพระภิกษุที่ทรงจีวรเศร้าหมองแล้ว ขึ้นว่างั้นเถอะ ทรงจีวรเศร้าหมอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านพระโมคคัลลาชซึ่งก็ ปรากฏอยู่ใน พระอสีติมหาสาวก ในสมัยพระพุทธกาล ก็ เรียกว่าเป็นผู้ที่สร้างความนับถือเลื่อมใสให้แก่ คนทั้งหลายที่เป็นลูขับปมาณิกา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร